สวัสดีครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปนานครับ วันนี้ก็ได้ไปเดินตามร้านหนังสือ แล้วไปสะดุดกับปกหนังสือเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องมองผ่านก้านอ้อครับ ก็แรกๆนะครับ ก็ไม่ได้คิดจะซื้อหรอกด้วยของรูปเล่มเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของลายเส้นเนี่ย ก็เลยทำให้เผลอหยิบมาจากร้านหนังสือนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไง ควรซื้อไหมเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ราคาปกก็ 135 บาท ตกอยู่ประมาณ 300 กว่าบาท 400 ก็โอเค เพราะอีกอย่างหนึ่งรูปเล่มเนี่ยก็น่าสะสมด้วย เพราะว่ามันเป็นกระดาษ iCare รวมถึงลายเส้นก็สวย และที่สำคัญทางร้านเขาบอกว่าเซตแรกเนี่ยมันแถมโปสการ์ดด้วย ก็เลยโดนสำหรับสายสะสม <laughs> เห็นไหมโปสการ์ดแต่ไม่รู้หรอกเรื่องอะไรตอนแรกๆเอ้ยเห็นแบบมีโปสการ์ดก็โอเค มันดูสวยอะ บอกก่อนว่าเรื่องมองผ่านก้านอ้อเนี่ยแนวเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องของนักเขียนการ์ตูน คนหนึ่งที่เขียนหนังสือการ์ตูนเนี่ยส่งสำนักพิมพ์แล้วก็จะโดนตัดจบบ่อยๆ ก็ ใช้เวลา 10 ปีเนี่ยจน ได้แนวเรื่องของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จ จะเดินเป็นแนวพื้นๆนะ แต่ก็น่าติดตามอยู่ ไม่ใช่ว่าพื้นๆแล้วไม่น่าติดตามเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่แนวก็ฟังต่อได้เลย หรือใครคิดว่าเอ้ยมันเป็นแนวของเราแบบอยากจะซื้อมาอ่านเองก็สามารถปิดคลิปไปก่อน แล้วก็อ่านจบค่อยมาพูดคุยกัน เอาเลยนะเข้าเลยเนาะเนื้อเรื่องก็เป็นของนารุที่ เขียนการ์ตูนมาประมาณ 10 ปีละ ก็การ์ตูนก็ถูกตัดจบไม่ประสบความสำเร็จ เขียนมาประมาณ 2-3 เรื่องก็ถูกตัดจบ จนบก.เนี่ยแนะนำให้เขียนเป็นเรื่อง เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองที่อยู่ที่เกาะเป็นไงบอกว่าคุณนารุอยู่เกาะนี่ให้ลองเขียนเรื่องแนวนี้ดู นารุก็เลยลองเขียนเรื่องแนวนี้ดู แล้วก็ได้กระแสตอบรับดี มีคนติดตามเยอะ มีคนถูกใจเยอะ แล้วก็มีแฟนคลับเป็นหนังสือยอดขายดี นารุก็เลยแบบ อ่ะก็เลยดีใจ แต่ก็คือมันไม่ใช่แนวที่นารุชอบนะนารุเนี่ยเป็นคนชอบเขียนหนังสือแฟนตาซี ก็ใช้ชีวิตคุกคีอยู่กับหนังสือไม่ได้ทำงานเลือกที่จะเป็นนักเขียนหนังสือเต็มเต็มตัวเลย ก็ช่วงชีวิตช่วงแรกๆก็ happy แต่หลังๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าโดนตัดจบบ่อย แล้วก็เป็นคนเริ่มแบบ นิสัยของนารุเนี่ยก็จะเป็นคนแบบ เริ่มไม่กล้าทำอะไร เริ่มกลัวการผิดหวังนู่นนี่ก็เพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จจนมาเขียนเรื่องนี้ ก็ยังระแวงอยู่ แต่ก็มีผู้ช่วยคนนี้ เป็นคน alert มองโลกในแง่ดี จิตใจแจ่มใส ก็เป็นตัวละครที่ ช่วยนารุ ทำแทนนารุทุกอย่าง เมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยก็ มันก็ต้องมีการจัดใช่ไหมจัดแจกลายเซ็น นารุก็ต้องออกไปแจกลายเซ็นครั้งแรก ต้องออกจากเกาะครั้งแรก ก็รู้สึกตื่นเต้นประหม่าแล้วก็กลัวหลงก็ ก็จะมีความ วุ่นวายปนความน่าติดตามปนความสนุกอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยก็อาจจะบอกไม่หมดนะลองไปอ่านดูแต่ก็ รู้สึกน่าติดตามอยู่อ่านไม่เบื่ออ่านแป๊บๆจบเลย ส่วนตัวละครตัวนี้จะเป็นตัว ที่ชอบเฮียฮีครับก็คือเป็นตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องที่นารุเขียนแล้วก็เป็นแฟนคลับ ติดตามก็จะมีความโก๊ะความตลกอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วก็อยู่ของตัวเด็กคนนี้ ให้น่าติดตามอยู่ ประมาณนี้ส่วนเล่มที่3ก็จะเป็นช่วงของการตอบคอมเมนต์และ เป็นการที่แบบบก.ตอบคอมเมนต์แล้วความรู้สึกการเขียนนู่นนี่ที่บอกเล่าเรื่องราวของนารุว่าเอ้ย รู้สึกยังไงอะไรยังไงก็จะเป็นการมุมมองสะท้อนของนารุอีกทีหนึ่งว่ารู้สึกยังไง ต้องบอกว่าจบสวยอยู่นะจบโอเคอยู่ไม่มีอะไรค้างคา3เล่มสามารถสรุปเนื้อหาได้โอเคอยู่ ก็สำหรับ ใครที่อยากจะซื้ออ่านนะครับตอนนี้นะถ้าสั่งของเขาเนี่ยรู้สึกจะแถมโปสการ์ดอย่างที่บอกให้ดูอีกรอบหนึ่งโปสการ์ดก็สวยนะข้างหลังก็จะมีรายละเอียดอยู่สำหรับใครอ่านแล้วรู้สึกชอบเนี่ยน่าจะชอบโปสการ์ดนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราให้ดูลายเส้นก่อนจะไปนะครับว่าที่บอกลายเส้นสวยเนี่ยยังไม่ได้โชว์เลยว่าสวยประมาณไหน อ่ะ ให้เห็นความสะอาดของลายเส้นแต่ผมชอบเรื่องนี้ตรงที่เส้นมันแบบ มันเขียน มัน clean อะมันสวยอะอ่ะ ประมาณเนี้ย เห็นไหม กระดาษมันดูสะอาดแล้วก็ลายเส้นมันไม่ดูยุ่งเหยิงอะ ผมอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรมากนะหนังสือเพราะว่าผมก็แค่คนอ่านทั่วไปแต่เห็นลายเส้นแล้วมันแบบเอ้ยมันโอเคภาพก็โอเค เสียดายอยากให้เขาเขียนผมไม่ได้ตามอาจารย์ท่านนี้ไม่รู้ว่าเขาเขียนเรื่องแนวแบบ บูบูหรือแนวอะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่ในเรื่องอันนี้ก็โอเคสำหรับผมนะผมมองว่าอ่านเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนเป็นแรงบวกให้อ่ะเป็นแรงบวกให้ตัวเองเป็นแนวแบบให้ความรู้สึกว่าเอ้ยมัน happy อ่ะเพราะเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีความ dark หรือความหม่นอะไรเลยมันรู้สึก happy มากมากกว่าเดิมเนาะเพราะพระเอกเนี่ยเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จจนประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ก็มันจะเป็นการบ่งบอกว่าเอ้ยชีวิตผ่านอะไรมาต่างๆนานาเนาะประมาณนั้น ก็สำหรับพูดมาเนี่ยสรุปง่ายๆสั้นๆอาจจะมีแค่นี้แต่ในหนังสือเนี่ยมันก็จะมีความตลกขบขันรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อ่านแล้วก็เพลินๆสามารถติดตามได้เรื่อยๆที่มากกว่าที่บอกเล่านะแต่อาจจะบอกไม่หมดเพราะว่าเพิ่งอ่านจบแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่า เนื้อหามันก็ ยังไม่น่าจดจำเท่าที่ควรสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะชอบความรู้สึกตัวเองก็ให้คะแนนประมาณ7คะแนนครับเพราะว่า ก็ส่วนตัวก็ชอบนะแต่ก็คือยังไม่ใช่แนวที่ใช่อะแต่นี้ก็เป็นแนวที่อ่านได้เรื่อยๆเพลินๆเนาะสำหรับใครที่จะซื้อเก็บหรืออยากจะซื้ออ่านก็อย่างที่บอกสามารถสั่งได้เลยเนาะหรืออยากให้มารีวิวหนังสือการ์ตูนอะไรใหม่ๆนะครับก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กระแสหนังสือการ์ตูนกำลังนิยมอยู่เนาะการ์ตูนใหม่ออกมาเยอะมากก็จะพยายามทำคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากดูการ์ตูนเรื่องไหนอะไรยังไงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมครับกดติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ